สวัสดีค่ะ คุณแม่สิมากินค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่งด้วยค่ะ มัน กินซกเล็กค่ะ มาห้องซกเล็กอยู่บ่ล่ะโอ้เว้าหยังก็บ่เป็นเนาะ
แม่
อะไรแม่เอาใช้มือซกเล็ดเลือดนะคะ ก็ลาบดิบก้อยดิบ เด้อมาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ปอบลงค่ะ กินเลยลูก Want to join my video?
ตาแต่
Good. พอดีนิดหน่อยโอเค
ตาย แม่ตอนไหนดูไปทะเลสงกรานต์
นะ แอปภาษาดู สั่งไลน์แมนมาส่งเลยค่ะเด้ออย่าว่าคุณแม่เฮ็ดเองนะคุณแม่ไม่ได้ทำเอง
แล้วทาง
เลื่อนไปเลื่อนไปหาอาหารเลยไปเห็นพอดี เด็กจึงคืนอยู่เป็นแซ่บแท้ สามมื้อกันนะ เพิ่นให้เฮาเอียงกล้องออกจากเพิ่น โอ้ยเป็นหยัง เพิ่นกินให้ก็เฮาเพิ่นยังออกเนาะ อันนี้ก็คิดว่าได้ผัวหล่ออยู่ หล่อแม่นะไม่ใช่หล่อคนอื่น อะไร
ไม่
โอเคเอาไม่เป็นไรค่ะไม่เอาไมค์ เสียงไม่ชัด เสียงแม่ชัดกว่า ใช้ไมค์กับเสียงดังบ่ดังด้วยค่ะ ซื้อไมค์มาผิด เบิดเงินซื้อไมค์นี่3 รอบแล้วอันเก่าจักไปใช้ หยุดเฮ็ดไมค์ก็เสีย ย้ายบ้านนะคะ แล้วเอาไปจุกไว้มุมใดบุ กินน้ำแหน่ไก่เนี่ย
ก็เพิ่งตกเลย
ลูกสาวกินตำไทย เอาทิชชู่มาให้พ่อด้วย เอาให้พ่อแม่ไม่เอา พ่อเอาแผ่นเดียว
เผ็ดมาก
เผ็ดอยู่ในไข่ก่อน
แม่เอาไก่ชิ้นเล็กหน่อยไก่หนูใหญ่เกิน
กินบ่เบิดก็สิได้เอาไปคั่ว ซื้อดิบ ยิงนกนัดเดียวได้2 ตัว ซื้อดิบ กินบ่เบิดได้คั่วได้ มาหาซื้อสุกแล้วสิกินดิบ <laughs> เบิดชิดค่ะ ตอนนี้มันถึงแล้ว เว้าคนเดียวกับหัวคนเดียว นักธุรกิจ ต้องมองการไกลด้วยค่ะ ไม่ต้องมาชิมหรอก เอาชิมมา
กล้องเห็นเลย
ไม่เป็นไร ชิม ชิมแม่ <laughs> ชิมดักดัก เบิ่งข่าว
ไม่กดปาก
จัดตั้งรัฐบาล ไม่เป็นไรแค่ซีเหลือแค่แพงผัวเนาะ อันนี้ก้างเมียกิน เมียตายกระซางอาจจะผัวตาย <laughs> เรื่อง husband no bone for husband เมียน่ะ husband เมียน่ะมีกาตายกระซางมันตายไม่เป็นไรมีอันมี not husband ได้ We mean ผัวห้ามตาย เมียตายได้
แม่กลัวผีพ่อ
เป็นพี่หรอกไปก่อนด้วยค่ะ อันพ่อจัด
แม่บอกพ่อ
เฮียปากเฮียมือ
แม่
เป็นอยากนำมาเด้อ
แม่
ไว้มาเจ้าของตุ้มซ่ามนะคะ เป็นอยากนะมาเด้อ ตากับยาย ตาไม่ยอมไปก่อนยาย ยายขอไปก่อน ยายกลัวผีตาม สองเขามันคุยกัน โอ้ย เขาบ่ไปก่อน อัน เขาบ่ไปก่อนเจ้าเด้อ เออ บ่เป็นหยังดอก เขาไปก่อน เขาย้านผีเจ้า
ยังไม่อยากเลี้ยงนะคนเดียวกลัวผี
ไม่ยังกินเนาะค่ะเนาะ ทางคุณ กินกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ลูกสาวกินตำไทย ตำไทยใส่กุ้ง
อร่อยมาก
อร่อยมากพูดดังๆสิคะเราไม่
อร่อยมาก
อร่อยมากอาหารเต็มปาก ลูกแม่จริงๆเลยเหมือนแม่ ไม่เป็นไรค่ะเอาแบบบ้านๆให้พิถีพิถันค่ะ
มันพยายาม
เป็นทางการไหล มันดูซีเรียส แบบ low class low class นี่แหละค่ะ original don't fake real life real video not acting no fake <laughs> real time
พ่อกินแล้วหนู
โอ้ยเดี๋ยวแก้วมาเกะกะแม่นะเฮ้ยเอาไปว่าคุณจะเขา Don't bring any glass here okay please it's too busy
แต่ you want some water?
แค่หัว ไม่ใช่วันนี้ของจะถึงวันนี้หรอกเมื่อกี้ส่งของมาวันจันทร์ เป็นส่งอัน ส่งคามาให้หลานกินเนาะเนาะ
แต่
หลานมักคา กินข้าวดิบค่ะ ข้าวลวกบ่กินนะคะบ่แซ่บว่าซั่นกินข้าวดิบก็แจ่วบวกมักหลายกับข้าวเหนียว กับทอดไข่ เข้ากันเข้ากันเพิ่นว่า คุณแม่บ่ได้ไปใส่ด้วยค่ะมื้อนี้ ปั่นผ้าตากผ้าได้มื้อนี้
นะ
ไม่ค่ะ later เลยมากินข้าวซุ้มพี่น้องก่อนซุ้ม FC ซุ้มพี่น้องก็เด้อค่ะเด้อ ฝากเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ รักและห่วงใยจากช่อง เลล่าพาเพลินนะคะ ห่วงใย ห่วงใยเพิ่นนะเด้อ ใจเฮาห่วงใยเพิ่นเด้อ โอ้เสียงผู้ใดเนาะมาบอกมัน เสียง woman ใส่เมียสั่งมานำ ให้เพิ่นใกล้แล้วก็สิพาไปชมวิวศาลาน้อยคอยรัก
ข้างบนบ้าน
เรื่องหลังคาเพิ่นฮ้อนฮ้อนค่ะก็สิบ่ขึ้นไป ขึ้นไปยังบ่แดงดอก
ค่อยไปตอนเย็น
มันย่างยากค่ะ มันก็เลย บ่ถ่าย
ก็ปิดตัวเยอะมาก
ไม่เป็นไร จะได้ภาพงามๆ เขาก็อยากมีภาพสวยๆนะคะลงคลิป ภาพกี่ให้เขาก็อยากลงแหละ พวกดูเดินสนามอะไรกันคะโอ้พ่อกินหมดเลยพ่อเก่งมากเลยวันเนี้ย ป๊าป๊าชอบสลัดอะไรก็ตามที่เป็นสลัดชอบ
หนูยังไม่กินหมด
ถ้าเป็นเนื้อเสืออกไก่นะไม่ชอบเลย บ้านนี้เพิ่นบ่กินนะคะเพิ่นกินแต่ผัก เมื่อวานไปกินขนมจีนกะ มักหลายค่ะผักนะเพิ่นมักผัก
หนูกินหมดจาน
ผั วผู้อื่นเรากินสเต็กกินผู้แล้ว ลิปสเต็กเลย
หนูกินหมดจานหนูชอบ
ซี่โครงแลมเลย เขาเจ้ากินกัน สามีบ้านเนี่ยกินแต่ผักแต่หญ้าค่ะเอ้ยบ่แม่นงัวบ่ควาย เพิ่นออร์แกนิกค่ะ ผงชูรสไม่ใส่นะคะไม่กินผงชูรสเด้อ เพิ่นออร์แกนิกออร์แกนิกค่ะทุกอย่างออร์แกนิกเบิด อันนี้ก็รักกินเลยค่ะ เมียกินลูกตาเขียวใส่กระซัก เธอบ่กินมันฉันกิน
เจ็บ
ลักกินหมูก็บ่ให้กินเด้อค่ะบ้านนี่ค่ะ
ไม่กัดยากมากเลยตรงนี้
มันก็ลักกิน เมื่อใดกินหมูแล้วแล้วกินข้างใต้เลย
ก็บอกพ่อกลัว
โดนๆจังกิน
แม่กับหนูว่าจะไม่อยู่นาน
ครอบครัวกับแม่แม่กับลูกชาย ก็บ่ว่ากันค่ะเพิ่นเป็นห่วงแต่เฮาก็เถียงกินคือเก่าหั่นล่ะค่ะ คนเคยกินเนาะ ก็โดนๆก็จังกิน อดบ่ได้อีหลีก็จังกิน กินดูหลายมันก็บ่ดีเจ้าของก็รู้อยู่ ค่ะปลาเพิ่นก็กินแต่ปลาทะเลเด้อค่ะปลาเรียกเพิ่นก็บ่ให้กิน เพิ่นบ่ค่ะซื้อปลาดุก
เดี๋ยวปลาดุก
ปลาดุกมาให้เพิ่นกินมันก็บ่กินได้อค่ะปลาเลี้ยงถ้าปลาทะเล
หากระดูกหักแล้วเนี่ย
ปลาทะเลกินค่ะ กุ้งก็ให้กินกุ้งทะเลค่ะกุ้งแสมเด้อค่ะเด้อ
เสียงอะไรกิน
กุ้งเรียกเพิ่นก็บ่กิน
ไม่เอาไม่พูด
กินเลยลูก enjoy เลยค่ะ ตายแล้ว12 นาทีแล้วค่ะเอ้าสิได้ลากลางคันได้อค่ะทั้งกินทั้งเว้าเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกัน อย่าลืมกันนะว่า ทิ้งช่วงโดนหลายก็เริ่มไล่คลิปลงหลายๆได้อค่ะเด้อ โอเคค่ะมาทักทายมา say hello มากินข้าวซุ่มกัน วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่บ้านค่ะเป็นอีแจ๋วซักผ้าค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย